ที่พาไปอีสานค่ะไปดูหนุ่มขอนแก่นนะคะเขาศึกษาการเลี้ยงตั๊กแตนจากทางอินเทอร์เน็ตค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็เลี้ยงอย่างจริงจังเลยปรากฏว่าผ่านไป3เดือนนะคะประสบผลสำเร็จเพราะว่าสามารถทำรายได้เข้ากระเป๋าได้เดือนละไม่ต่ำกว่า 20,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ มาแล้วค่ะนี่คือโรงเรือนเพาะเลี้ยงตั๊กแตนที่ทำแบบง่ายๆนะคะด้วยการนำเหล็กนะคะคุณผู้ชมมาทำเป็นโครงแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าปูพื้นด้วยแผ่นกระเบื้องแล้วก็ล้อมด้วยตาข่ายไนล่อนครบจบในงบประมาณเพียง 2,000 บาทเท่านั้นค่ะทั้งหมดนี้เป็นแนวคิดของนายวีรศักดิ์ศรีสังนะคะเป็นชาวบ้านป่าชาติตำบลบ้านฝางอำเภอกระนวนที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ นายวีรศักดิ์เนี่ยเล่าให้ฟังว่าตัวเองมีอาชีพหลักก็คือทำการเกษตรนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยเลี้ยงจิ้งหรีดนะแต่ว่าเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยต้นทุนมันสูงค่ะเขาก็เลยคิดหาสัตว์เศรษฐกิจชนิดอื่นมาเลี้ยงดีกว่า กระทั่งไปพบวิธีการเลี้ยงตั๊กแตนทาง Online ก็พบว่าอ้อเลี้ยงตั๊กแตนนี่มันก็ดีเหมือนกันเนาะมีข้อดีเพราะว่าเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายลงทุนเพียงครั้งเดียวก็สามารถเลี้ยงในระยะยาวได้ด้วยเขาก็เลยโอเคเลี้ยงตั๊กแตนก็แล้วกันเริ่มจากไปสั่งไข่ตั๊กแตนมาเพาะเลี้ยงก่อน1ขีดนะคะเมื่อเห็นว่าเลี้ยงง่ายแล้วก็ดูแลก็ไม่ยากด้วยจึงเพาะขยายการเลี้ยงไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสำหรับราคานะคะเราต้องขอแยกเป็น3ส่วนด้วยกันนะได้แก่ ไข่ตั๊กแตนสำหรับนำไปเพาะเลี้ยงคุณผู้ชมราคาสูงไข่ของมันเนี่ยเขาขายขีดละ 1,000 บาทนะขายเป็นขีดอะแล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์1คู่คู่ละหลักสิบคู่ละ15 บาทเท่านั้นค่ะแล้วก็เขาขายตัวตั๊กแตนที่ให้ไข่ครบ3รอบแล้วเพื่อนำไปประกอบอาหารราคาอยู่ที่กิโลละ400 บาทนะคะช่วงนี้เนี่ยทางฟาร์มเขาเน้นขายเฉพาะไข่ตั๊กแตนแล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนนะคะซึ่งหลังทดลองเลี้ยงมาประมาณ3เดือน ปรากฏว่ามีประชาชนให้ความสนอกสนใจเดินทางมาดูงานที่ฟาร์มตั๊กแตนแห่งนี้จำนวนมากเลยนะคะก็สร้างรายได้ให้กับคุณวีรศักดิ์เดือนละไม่ต่ำกว่า 20,000 บาทเลยทีเดียวเห็นแบบนี้แล้วใครสนใจนะคะก็สามารถเดินทางไปศึกษาดูงานข้อมูลการเลี้ยงตั๊กแตนได้ที่ฟาร์มแห่งนี้นะคะตามเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะที่ทีมงานของเราขึ้นบนหน้าจอนี่เป็นเบอร์โดยตรงของคุณวีรศักดิ์ศรีสังเจ้าของฟาร์มเลี้ยงตั๊กแตนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ